สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ kukku นั่นเองและนี่คือเกม Line Ranger นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์เราต้องมาเล่นกิลด์วอร์นั่นเองนะคะแล้วก็ขอประกาศจากกิลด์ KukkuDeeda ณที่นี้ก็คือรับสมัครคนเข้ากิลด์นะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากิลด์ kukku เนี่ยก็สามารถกดเข้าสมัครเข้ามาได้เลยนะคะชื่อกิลด์ตามนี้เลยนะที่เห็นในหน้าจอนะคะจะเห็นได้ว่ามีตัวใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่อยู่2ตัวก็คือตัว K ตัวแรกนะคะแล้วก็ตัว D dog ตัวแรกนั่นเองก็จะเป็น kukkuDeeda แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือ เป็นกิลด์ของ kukku เองนะคะเปิดรับสมัครสมาชิกกิลด์แล้วตอนนี้แล้วก็สำหรับกฎกติกาง่ายๆเลยในกิลด์นะคะก็คือเข้ามาแล้วขอให้ทุกคนทำการเช็คอินหรือว่าช่วยเหลือสมาชิกทุกคนในกิลด์สนับสนุนนั่นเองนะแล้วก็ขอให้ทุกคนร่วมใจกันตีกิลด์ raid และกิลด์วอร์กันด้วยนะจ๊ะ เราก็จะมาทำการสมัครเข้าร่วมกิลด์วอร์นั่นเองสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าเอ้ยพอเข้ากิลด์มาแล้วฉันต้องทำอะไรบ้าง <laughs> ที่ถึงจะบอกว่าต้องเข้ามาแบบ ร่วมกิจกรรมในกิลด์วอร์นะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั่วไปเนี่ยอย่างแรกเลยนะวันจันทร์เนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือจัดตั้งทีมป้องกันนั่นเองนะคะทีมป้องกันนี้ก็คือเป็นทีมที่เราจะใช้ในการป้องกันฐานทัพของกิลด์เรานั่นเองนะคะโดยที่เมื่อเราจัดทีมเรียบร้อยปั๊บ สมมติ kukku จัดทีมไว้แบบนี้นะคะมีวิธีจัดทีมง่ายๆนะคะก็คือจริงๆจัดได้ตามใจเอาตัวที่เก่ง ออกมาให้หมดแล้วก็พยายามใช้ตัวที่ ใส่ลดแร่ด้วยนะเอาจริงๆคือ kukku คิดว่าการใส่ลดแร่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าไม่ต้องลด delay มาเพราะว่ามันเปิดออกมาได้ทีละตัวอยู่แล้วนะคะก็คือเหมือน กดออกมาได้ตัวเดียวอ่ะเหมือน Event Stage นะคะแต่ว่า มันก็ยังใช้หลักการการใช้แร่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าลดแร่ได้ก็ลดแร่มาน่าจะดีที่สุดนะคะและ3ตัวแรกที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเป็น3ตัวแรกที่จะออกมาตอนแรกไม่คิดค่าแร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ ใครที่อยากจะมีตัวชนออกมาตอนแรกเลยหรือว่ามีตัวบัฟออกมาตอนแรกเลยก็เก็บเอาไว้นี่เลยเอามาใส่ไว้3ช่องแรกตรงนี้นะคะเมื่อจัดทีม ป้องกันเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเลยจบ จบในวันจันทร์นะ <laughs> หมายถึงหน้าที่ของน้องๆสมาชิกกิลด์เนี่ยก็จะจบแล้วในวันจันทร์นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นหัวหน้ากิลด์เนี่ยจะต้องเข้ามา จัดทีมเพื่อปกป้องฐานนั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีคนที่ เขาจัดทีมมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เลือกคนที่แบบ เอ้ย คนที่ดูแบบทีมดูโอเค อะไรอย่างเงี้ย เข้าไปปกป้องฐานของเราได้เลยนะคะ สมมุติ kukku เลือก อันนี้เนี่ยสามารถลงได้2ทีม จัดไป 2 ทีมเรียบร้อย นี่ จาก 0/2 มันก็จะกลายเป็น 2/2 นะคะ แล้วเราก็จัดทีมปกป้องฐานเราไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเมื่อน้องๆถูกเลือกให้ปกป้องฐานแล้วเนี่ย น้องๆต้องทำอะไรบ้าง จริงๆน้องๆไม่ต้องทำอะไรนะ <laughs> คือไม่ต้องทำอะไรเพื่อการปกป้องฐาน แต่น้องๆจะต้องทำเพื่อ ไปตีคนอื่นนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ย kukku ก็ไม่สามารถที่จะโชว์การตีให้ได้นะ แต่ว่าเรามาเซต ทีมที่จะปกป้องฐานของเราก่อนดีกว่า หลักการง่ายๆสำหรับการจัดตั้งทีมปกป้องฐานนะคะ เมื่อมันถึงตอนกิลด์วอร์แล้วเราต้องตีกันน่ะ ถ้าสมมติว่าทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาเข้ามาตีฐานเรา หลักการในการตีฐานด้านล่างนี้นะคะ มันจะเห็นว่าฐานเนี่ยมันมี3ระดับใช่ไหม มีฐานระดับ ล่างก็คือมูล เป็นฐานมูลนะคะ แล้วก็ฐานโคนี่ แล้วก็ฐานบราวน์ ซึ่งเป็นแบบฐานทัพใหญ่นะคะ ฐานมูลเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเราจะตี คือ ซึ่งการตีกิลเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปอยู่ดีจะไปตีบราวน์เลย ไม่ได้นะคะ ฐานบราวน์เนี่ยจะไม่สามารถตีได้ถ้าไม่ตีฐานโคนี่ให้แตกก่อน และฐานโคนี่จะไม่สามารถตีได้ถ้าไม่ตีฐานมูลให้แตกก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องตีฐานมูลให้แตก ตีฐานโคนี่ให้แตกเราถึงจะตีบราวน์ได้นะคะ โดยที่เราจะตีฐานมูลให้แตกได้ยังไงนะคะ ฐานมูลเนี่ยมันจะต้องถูกตีให้เกินครึ่ง แต่เกินครึ่งถึงจะขยับไปตีฐานโคนี่ได้ นั่นหมายความว่าถ้าน้องๆสามารถเซตทีมให้แบบ โคตรเก่งอะมากกว่าครึ่งก็คือ4หรือ3อะมา3หรือเซตให้4ไว้ก็ได้นะคะ3หรือ4ฐานที่แบบโอ้โหมั่นคงตีไม่แตกแน่นอน รับรองว่าจะไม่ถูกตีไปยังฐานโคนี่หรือฐานบราวน์แน่นอนนะคะ หรือถ้าแบบทีมกิลด์วอร์หรือว่าสมาชิกในกิลด์ของน้องๆเก่งมากๆเนี่ยก็อาจจะตีไม่แตกเลย ซึ่งเราก็จะได้คะแนนเยอะมากนะคะ แต่สมมติว่าน้องๆคือมีทีมไม่พอที่จะจัดตั้ง โอ้โหก็มีหลักการง่ายๆนะคะ ฐาน1ฐานเนี่ยจะแตกได้ก็ต่อเมื่อถูกตีแตกทั้ง2ทีม จะเห็นได้ว่า1ฐานตอนนี้ฐานมูลเนี่ยมันมีปกป้องมีทีมป้องกันเนี่ยได้แค่2ทีม เพราะฉะนั้นถ้า คนหนึ่งถูกตีแตก แต่อีกคนน่ะเก่งโคตรๆใครมาตีก็ไม่แตกฐานเนี้ยก็ไม่แตกนะ มันก็จะเหลือ 1/2 เพราะฉะนั้น เราก็จัดง่ายๆเอาคนโคตรเก่ง1คนแล้วก็ใครก็ได้หรือว่าถ้าน้องๆมีแต่คนโคตรเก่งก็ใส่คนโคตรเก่งเข้าไป <laughs> แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นใครก็ได้ที่สามารถปกป้องฐานได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็พยายามกระจายไปให้ได้มากกว่า 3-4 ฐานนะคะซึ่งวันนี้ kukku ก็จะมาจัดทีม ลงไปโดยที่ทีมของ kukku เองอะ นี่จะจัดลงฐานแรกเลยนะก็คือฐานมูลเลยเพราะว่า ฉันจะไม่ยอมให้มันตีถูกตีแตก <laughs> เหมือนเราจะเก่งมาก เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกแต่ว่า เราคิดว่าเราแบบพอตัว <laughs> พอได้เพราะฉะนั้น kukku ก็จะจัด บางฐานเนี่ยจะจัดแบบ เก่งทั้ง2ทีมไปเลยเพื่อที่จะได้การันตีว่าฐานเนี่ยจะไม่แตกแน่ๆอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะก็อยากจะให้ทุกคนน่ะจัดตัวกันมาให้แบบเต็มที่นะคะเพื่อที่จะรักษาฐานทุกฐานเอาไว้เราจะได้ไม่เสียคะแนน อันนี้กูเป็นอันนี้ละกันเนาะ เนื่องจากว่า อุ๊ยกดผิด <laughs> นี่มันฐานโคนี่อย่าเพิ่งฐานโคนี่ฐานมูลให้จบก่อน คือเนื่องจากว่าที่ กิลของกูเพิ่งเคลียร์สมาชิกในกิลไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยมีสมาชิกไม่ครบนะคะใครที่อยากจะ เข้ามาเล่นกันเข้ามาอยู่ในกิลเดียวกันนะสามารถกดสมัครได้เลยนะทุกคน อันนี้ดีไหมอ่ะคนนี้ละกันป๊าบ มีตัวบินเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะในการตีกิลวอร์อ่ะเพราะว่า บางคนเขาไม่ได้จัดตัวทีมตัวบินหรือกันบินไว้อย่างเงี้ยคือแบบ ดีงามมาก อย่างเนี้ยเห็นไหมจัดทีมไม่ครบแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราเสียเปรียบนะคะอย่างน้อยคือถ้าน้องๆไม่ได้มีตัวเก่งมาก แต่จัดทีมให้ครบจะดีที่สุด วางตัวให้ครบอะ <laughs> ให้มันครบ เท่าไหร่นะ20หรอ วางให้ครบดีกว่าคือต่อให้ที่ตัวไม่เก่งไม่เป็นไรนะแต่วางให้ครบจะดีที่สุดนะคะ ตอนนี้คือ ฐานมูลเนี่ย kukku จัดทีมลงหมดเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าทีมเนี่ยอาจจะไม่พอฐานโคนี่ ไม่เหลือถึงฐานโคนี่แล้วเนี่ย อ่ะยังพอมีอยู่นะ ฐานโคนี่ อาจจะไม่เก่งขนาดนั้นแต่ก็ เราจะจัดทีมลงไปที่ฐานทีมที่ดีที่สุดลงไปในฐานโคนี่1ฐาน ทีมไม่พอนะจุดเนี้ย <laughs> ทีมไม่พอทุกคน ใครที่อยากเข้ากิลด์นะคะ รบกวนเข้ามาช่วยกันนิดหนึ่ง นี่ อย่างน้อยก็ใส่พออยู่นะ พอกันได้เล็กๆ พอกันได้อยู่ มีตัวบิน มีตัวบิน โอ้ย รอแลมาก ไม่พอแล้วทุกคน ก็ใครที่อยากจะสมัครเข้ากิลด์นะคะ รบกวนสมัครเข้ามาช่วยกันหน่อยนะคะ ตอนนี้มาถึงฐานบราวน์ ซึ่งเป็นฐานทัพหลัก แล้วตัวฉันไม่เหลือเลยจ้า เหลืออยู่3คนเองอะ ทุกคนค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ยังใส่ไม่ครบ แต่ว่าถ้าสมมติว่าข้างล่างเราแบบแข็งแรงพอเนี่ย เราก็จะไม่ถูกตีแตกนะ หลังจากที่เรากดเซตทีมเพื่อป้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละฐานนะ เราก็จะต้องมากดสมัครเข้าร่วมด้วยนะคะ ถ้าไม่กดถือว่าไม่ร่วมกิลด์วอร์นะ เพราะฉะนั้นต้องกดนะคะ เขาก็จะบอกว่านี่คือการสมัครเข้าร่วมกิลด์วอร์เรียบร้อยแล้ว เราสามารถยกเลิกหรือว่าจะเข้าร่วมอีกครั้งตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในระยะเวลานะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรากดสมัครไปแล้ว ทีมที่เราจัดตั้งไว้ก็คือจะเป็นตามนี้ สมมุติว่าแบบนี่ไงมันยังเหลืออีก 24 ชั่วโมง 34 นาทีใช่ไหมในการที่จะเข้าร่วมกิลด์วอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนถึงเวลา 10 โมงของวันอังคาร เรายังจะสามารถที่จะมาจัดทีมได้ใหม่ ถ้าสมมติว่ามีคนเซตตัวทีมป้องกันหรือว่ามีคนที่แบบ เพิ่งเข้ากิลด์มา แล้วก็มีทีมป้องกันที่ดีกว่านะคะ ถ้าสมมติว่ามีในช่วงระยะเวลานั้น เราสามารถกดยกเลิกได้นะคะ และเราก็ไปแก้ไขทีมที่เราลงสมัครแบบเซตจัดตั้ง ป้องกันฐานเอาไว้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ว่าต้องก่อน 10 โมงวันอังคารนะ <laughs> อันนั้นคือเวลากำหนดการเริ่มกิลด์วอร์นั่นเองนะคะ เนี่ยเมื่อเราสมมุติว่าเราแก้ไขและนู่นนี่นั่นปั๊บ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 แก้ไขเรียบร้อยนะคะ เราก็มากดสมัครอย่าลืมกดสมัครนะ ต้องสมัครนะคะ หัวหน้ากิลด์ต้องสมัครก่อน 10 โมงเช้าวันอังคาร 8 โมงเช้าวันอังคาร ไม่ใช่ <laughs> 10 โมงเช้าวันอังคารนะ นั่นคือเวลาเรียกว่า deadline ในการกดสมัครเข้ากิลด์วอร์กันละกันนี่ เราก็จะสามารถกดสมัครเข้ากิลด์วอร์ได้แล้วนะคะ ส่วนเดี๋ยวถ้า ต่อไปเราต้องทำอะไรอีกนะ วันอื่นๆ kukku จะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนั่นเองนะคะ และเนื่องจากว่านอกจาก คนในกิลด์เนี่ยจะสามารถเข้ามาเล่นกิลด์วอร์กันได้แล้วนะคะ ก็ยังมีกิลด์เรดให้เล่นด้วยนะจ๊ะ นี่ โอ้ย ตอนนี้เขาเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ เป็น ทูทังกี้แหละ ป๊อปปิ้นส์นะ สำหรับสัปดาห์นี้ เป็นเลเวล1เลยทุกคน ยังไม่มีใครตีด้วย จัดดี kukku จัดเลย ป๊าบ กด auto ไปเลย ด้วยความรวดเร็ว การเดียนเนี่ย ถ้าเราตีจนตายนะคะ เราก็ จะสามารถอัปเดต เรียกว่าอัปเกรดแล้วกัน อัปเกรดเลเวลของมันได้นี่ไง เพิ่มเลเวลผู้พิทักษ์กิลด์เรียบร้อยนะคะ ซึ่ง โกโก้ว่าจะค้างไว้ก่อน ยังไม่ตี <laughs> รอน้องๆมาตีดีกว่า แล้วเดี๋ยวโกโก้ค่อยตีต่อนะคะ ซึ่งผู้พิทักษ์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยของ Line Ranger นะ ก็มีอยู่ มีปิโก้ มีคอนดอร์นะคะ ทูแทงกี้ ป๊อปปิ้น โซนา แล้วก็วิลสันนะคะ นี่คือตัวที่แบบ ลงมาให้ได้เล่นกันอยู่นะตอนนี้นะ ซึ่งยังมาไม่ครบ เลยสำหรับผู้พิทักษ์กิลด์นะคะ แล้วการตีกิลด์เรดมันได้อะไรบ้างนะคะ การตีกิลด์เรดเนี่ย บางคนอาจจะแบบ โอ้โห พี่คะ ของรางวัลมันไม่เห็นจะมีอะไรเลย ของรางวัลแบบเป็นหีบอุปกรณ์เนาะ แล้วก็ แค่ EXP กิลด์เล็กๆน้อยๆ <laughs> มันดูไก่กา แต่มันก็มีประโยชน์อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เขาเอาเกียร์ออกไปแล้วใช่ไหม มันไม่สามารถที่จะตีแล้วได้เกียร์เหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ว่ามัน สามารถเอามาเพิ่มตรงนี้ได้ทุกคน นี่มันคือ พาสนั่นเอง มันจะเป็นภารกิจประจำสัปดาห์นะคะ นี่เลย เข้าร่วมกิลด์เรด 10 ครั้งนั่นเองนะ ก็จะสามารถที่จะได้รับคะแนนพาร์ทนะคะ 200 นั่นเอง ซึ่งคะแนนพาร์ทเนี่ย ก็จะทำให้เราได้ของรางวัลต่างๆมากมายในช่องนี้ จนถึงสุดท้ายเนี่ยเรามีโอกาสได้ถึงกบดำเลยนะ ในสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะคะ แต่ถ้าใครเติมเอาพาร์ทเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ถึงกบม่วง แล้วก็เป็น skin ของฐานทัพด้วยนะคะ ซึ่งว้าว เลอค่ามากๆ แล้วก็ยังมีหีบโบนัสแบบสุ่มด้วยนะคะ สามารถที่จะกดได้เมื่อเราอัปเกรดถึงคะแนนระดับ 30 นั่นเองนะคะ มาลองรับดู ภารกิจพิเศษ นี่ เห็นไหมตอนนี้พานุกุก็มาเลเวล 10 และนี่ได้กบ แดง 8 ดาว 1 ตัว คือกูอ่ะยังไม่เติมพาร์ท <laughs> กะว่าถ้าเล่นแล้วถึงเลเวล 30 อ่ะก็จะเติม <laughs> เอาของ แต่ถ้าเล่นแล้วไม่ถึงอ่ะก็จะไม่เติม รอดูดีกว่าว่าจะได้เติมไหม จะเสียตังค์หรือเปล่า ของเหล่านี้เราก็ยังไม่ได้นะ ถ้าเรายังไม่เติมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่า เอ้ย จุดมุ่งหมายอยากจะได้กบม่วงกับ skin ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้นะ รอไปก่อนดูว่าเราจะสามารถเก็บสะสมพาได้ถึงระดับ 30 หรือเปล่า ถ้าเราถึง 30 เราก็ค่อยเติมตอนนั้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีประหยัดเงิน <laughs> นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ จุดแลกเปลี่ยนนี่ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น shop ของกิลด์นั่นเอง เราสามารถใช้คะแนนตรงนี้นะคะ มาแลกได้แล้วก็เจ้าดวงดาว 1 ข้างหน้าหรือว่า 60 30 ข้างหน้าเนี้ย มันคือคะแนนที่เล่นจากกิลด์วอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆไม่ได้เล่นกิลด์วอร์ น้องๆจะไม่มีคะแนนเหล่านี้มาแลกของนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เล่นกิลด์วอร์ด้วยนะ เพื่อที่จะเอาไอ้ตัวดาวข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าเน่สิ่งที่ ควรค่าแก่การแลกนะ ก็คือกบม่วงนั่นเอง ซึ่ง kukku อ่ะคะแนนเนี้ยถึงแล้วนะ คะแนนกิลตรงนี้ถึงแล้ว แต่ดาวไม่พอจ้า ดาวมี 51 อันนี้ต้องเล่นกิลด์วอร์เพื่อจะให้ได้ดาวมานะคะ แล้วก็นี่มีนี่ด้วย Merry Picnic คือสามารถที่จะแลกตรงนี้ได้ skin ฟรีทุกคน ไม่ใช่ฟรีหรอกก็เสียตังค์ซื้ออะ ก็คือใช้ 1 ดวงดาวแล้วก็ใช้ 8,000 point นะคะ เป็น skin ป้อมปราการ กดเลย ซื้อ มัมนี่ ได้ skin เป็นของตัวเองแล้วทุกคนไปดูกันดีกว่าว่า skin น่ารักแค่ไหน กดปึ๊บ วิธีการเปลี่ยนก็คือกดมาที่หน้าทีมนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเขียนอยู่ว่าเป็น skin ป้อมปราการนะคะ นี่ไง สามารถที่จะกดเลือกตรงนี้ได้ กดเลือกตรงนี้ได้อะจุดแลกเปลี่ยน skin อะไรนะ skin ป้อมปราการพิเศษเฉพาะจุดแลกเปลี่ยน กิล ใช้ไม่ได้หรอ ฉันอยากใช้อ่ะ ขอเปลี่ยน skin หน่อย โปรดลาก skin ป้อมปราการที่ต้องการติดตั้ง นี่ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ Merry Picnic แล้วก็ลากขึ้นไป ปั๊บ <laughs> ได้แล้ว ฉันเป็นเมอรี่แล้วตอนนี้ น่ารักจุงเบย บันทึก <laughs> ตอนนี้เราก็มี skin ที่ไม่เหมือน ใครแล้วนะคะ สามารถที่จะโชว์ได้ข้างหน้าด้วยนี่ ตรงนี้ <laughs> เป็นเมอรี่ถือซอสมะเขือเทศหรือเปล่า <laughs> เป็นเมอรี่ถือซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถที่จะได้รับจาก guild shop นั่นเองนะ ถ้าใครเล่นกิลด์วอร์และกิลด์เรดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมาซื้อของใน guild shop นี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นทุกวันนะคะ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนหรือว่าเป็นตัวแปลกๆยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ kukku รับฟังทุกความคิดเห็นเลย ส่วนวันนี้ kukku ลาไปก่อนนะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือว่าเจอกันในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกกันอย่างแน่นอนสำหรับเดือนนี้นะ อย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ กุ๊ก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